สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะกับเกมสนุกสามก๊กนะครับสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนว Idle นะครับสะสมตัวละครขุนพลสามก๊กนะ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้วนะ มีกิจกรรมมากมายเลยนะ นี่ของแจกเพียบนะครับ มีขุนพลเพียบนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงนะ เลือกเซิร์ฟกันก่อนเลย โอเค เริ่มมานะครับ เราก็ต้องสร้างตัวละครเราก่อนนะ เพื่อไปตะลุยในโลกของสามก๊กนะครับ สามารถเลือกเป็นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ อ้าว ต้องพิมพ์ใหม่ <laughs> เฮ้ย ภาพนี้แบบดูดีเลยนะ ตัวละครภาพสไตล์อนิเมะนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการลุยด่านนะ
ปีแรกแห่งศักราชจงผิงเกี่ยวก๊กชาวจี้หลู
เอ้ยตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะ
ก่อตั้งลัทธิเต๋าโพกศีรษะด้วยผ้า
อ่า เป็นช่วงรบกับโจรผ้าเหลืองเลยนะ
ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอ
อันนี้เนี่ยเริ่มต้นสามก๊กจริงๆเลยนะ
เหล่าวีรบุรุษอยู่ทุกหนแห่ง
เอ๊ะ
นายท่าน ฉันจะบอกนายท่าน
กวนอิมผิงเหรอ โอเค ลักษณะตัวเกมนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแนวแบบเหมือน Tower Defense ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เลี้ยวหัวนะ เป็นตัวตีประชิด ฟาดเข้าไป ส่วนหัวเจ้งนี่ น่าจะเป็นตัวเวทนะตัวนี้ อ่า นี่ไง ยิงเวทไปแล้ว เฮ้ย มีทหารม้ามาแล้วอะ ทหารม้าผ้าเหลือง
เมื่อขุนพลโจมตีพลทหาร
โอ้อันติหน่อย เลี้ยวหัว เออ ชนะนะครับ กวาดเรียบ อ่ะ ตรงนี้จะเป็น quest นะ ได้รับตัวละครกวนอิมผิงนะครับ นี่มี skill อะไรบ้าง ลูกสาวของกวนอู ว่าแต่ลูกสาวกวนอูมาโผล่ในยุคผ้าเหลืองได้เหรอ <laughs> มีดาบกวนนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรู เป้าหมายเนอะ แล้วก็อันนี้เป็นมีดบินห่วงโซ่ แต่แต่รูปมันเป็นง้าวกวนอูเลยเนี่ย ง้าวมังกรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบยิงใส่ในพื้นที่นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น skill นี่แขนนะครับ อันนี้เป็น damage ตัวเดียวเนาะ ไปท้ารบกันต่อ โอ้ เป็นทีมโจ๊กก๊กเลยนะเนี่ย เราได้กวนอินผิงมาช่วยอีกตัวหนึ่งแล้วนะ อันนี้จะเป็นแนวแบบ Tower Defense อารมณ์ประมาณ Arknights กับไอ้นี่เลย Code Geass นะ แต่ตัวละครน่าจะเยอะนะ ลองมายิง skill ของหัวเจ้งดูหน่อย โอ้เป็นฟ้าผ่า กลับไปที่เมืองหลักแล้วนะครับ ไปที่ร้านน้ำชานะ
โรงน้ำชาสามารถรับสมัครขุนพลได้มากขึ้น พวกเรารีบรับสมัครผู้ช่วยกันเลย
อ๋อ ตรงนี้เป็น หน้าสุ่มกาชานะครับ สุ่มไปโลด ได้เบ้งเฮกนะครับ เอาล่ะ ไปลุยกันต่อ ท้ารบด่านต่อไป
เบ้งเฮกเป็นผู้
ส่งเบ้งเฮกลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นศึกที่ฉางซีนะ โอ้มันจะเป็นแบบแทนศึกเมืองต่างๆเลยนะ
คลิกที่นี่ใช้งานความ
แต่ว่าตัวเกมมีระบบ auto ด้วยนะครับเนี่ย จะปลดล็อกตอนพ้นด่าน สามขีดหนึ่ง นะ อันตีหน่อย
สังหาร
เข้าไปที่หน้าขุนพลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการอัพเลเวลนะ
อัปเกรดเลเวลขุนพล
นี่ไง อัพเลเวลได้แล้ว ลักษณะการอัพเลเวลนะครับ ก็จะคล้ายๆ เกม Idle ทั่วไปนะ แล้วก็มีระบบใส่พวกอุปกรณ์ด้วยนะครับ นี่มีด่านฟาร์ม Idle ด้วย ลุยต่อ เปิดศึก โห มีธนูไฟยิงให้ด้วยอลังนะดู โอ้ศัตรูมาไม่หยุดเลย เลี้ยวหัวหวดไปเอ้ยมีม้าเฉียวมาช่วย โอ้ หัวเจ้งสายฟ้า โอ้ยสายฟ้ามีสตันด้วยคนอิมพิง ยังไม่เข้าขอบเขต จังหวะนี้แหละนี่แหละ เบงเฮก เบงเฮกไม่ได้ skill สักที อ๋อเป็น skill buff นะเบงเฮก ตรงนี้นะครับจะเป็น แพ็กเกจเติมเงินครั้งแรกนะสิบเก้าบาทนะครับได้ดาวข่มม้าเฉียว ก็คือตัวละครม้าเฉียวนะ หนึ่งในห้าพยัคฆ์จกก๊กนะครับ สิบเก้าบาทเองอะ นี่ตรงนี้เป็นการฟาร์มแบบ idle นะครับ เราสามารถออฟไลน์ไว้นะ แล้วก็มากดรับของรางวัลได้นะครับ นี่ เปิดหีบ ตรงนี้จะเป็นพวก quest นะ พอผ่านด่านก็จะมีพวกป้ายด้วยนะครับ เอ้ยถือว่าอย่างนี้ป้ายรับสมัครเยอะนะ สำหรับช่วงเปิดเกมช่วงต้นนะครับ ก็จะมีของรางวัลแจกด้วยนะ มันจะมีของรางวัลในจดหมายนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดรางวัลนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมากรอกโค้ดนะ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะ น้องเกียวส่งมาให้ น้องเกียวสิ อ๋อต้องกดรับแบบแมนนวล ได้มาแล้วตัวละครนี้ จูโล่งนะครับ
ท่ามกลางกองทหารนับล้านไปมาดังปกติ
แล้วก็ตรงนี้มีเหรียญทองนะกับเหรียญเงินนะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญทองอีกอันนึง ต่อไปก็ไปกรอกโค้ดนะครับ กดไปที่รูปของเราซ้ายบนนะในหน้าเมืองหลักนะครับ อ่าแล้วก็กดรหัสแรกนะครับ สำหรับรหัสนะครับก็จะเป็นเขาดาว หนึ่ง ดี นะครับ อ่าตามนี้เลยนะเขาดาว หนึ่ง ดี นะครับ รหัสที่หนึ่งนะ ต้องพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กแบบนี้ด้วยนะครับ รหัสที่สองนะครับ ก็จะเป็นเขาดาว สอง ดี นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ตัว C ตัวใหญ่ตัว D ตัวใหญ่ปิดหัวท้ายนะ อ่าแล้วก็ รหัสที่สามนะครับ เขาดาว สาม ดี นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรหัสสนุกสามก๊กนะครับ S N U K นะ แล้วก็ S ตัวใหญ่ทีหนึ่งนะครับ สามก๊ก อ่าแบบนี้นะครับ เอาล่ะรับของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดเรียบร้อยแล้ว ไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับ จัดไป ได้เป็นโจหอง ตัวต่อไปล่ะ เอ้ย เตียวเจียว จูกัดกิน ตัวนี้ล่ะ ตันหยง <laughs> แล้วก็ได้โจโฉมาโอ้โห
ข้ายอมทำผิดต่อคนในใต้หล้าแต่ไม่ยอมให้คนในใต้หล้าผิดต่อข้า
โชคดี ตัวแค่เจ็ดใบยังได้โจโฉเลย ได้เปี้ยนฮีมาอีกหนึ่ง กวนอิมผิงซ้ำ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นโจฮอง โอเค เอาล่ะได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับไปลุยด่านบอสกันดีกว่านะของ chapter หนึ่งนะครับเป็นเตียวก๊กนะ หัวหน้าโจรผ้าเหลืองนะครับเดี๋ยวเอาบางตัวออกดีกว่า นี่ส่งโจโฉมา ตรงนี้จะเป็น buff เรื่องการจัดทีมนะครับถ้าจัดก๊กเดียวกันลงไปเนี่ยห้าตัวก็จะได้ buff นะแล้วก็มี buff ของเลิศกับกลุ่มด้วยนะครับ ที่เป็นตัวพิเศษเนาะ โอเคเอาเป็นทีมนี้แหละ นี่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเอางอกก๊กลงไปอีกตัวหนึ่งน่าจะดีหรือเปล่า เบ้งเฮก เบ้งเฮกนายออกมาก่อน เฮ้ยจูลงต้องยืนหน้าดิ อ่าส่งตัวนี้ลงไป ผมเป็น buff สามเฮะ น่าจะไม่ work ถ้างั้นเราต้องเอาเบ้งเฮกลงนั่นแหละ ตัวนี้ก็จะเป็น buff สี่นะครับ อ่ะโอเค ลุย โอ้โจโฉตีอย่างแรงอ่ะ ตัวละครสีม่วงมันโหดอ่ะ ไหนดู skill ของจูล่งหน่อยโอ้ยังไม่ได้ต้องอยู่ใน อยู่ในระยะด้วยนะโจโจโฉมี buff ด้วย โหมาไม่ถึงระยะจูล่งเลยอ่ะ เอ้ยมาแล้วเตียวก๊ก มาช้าจัง จูล่งนี่แบบรออติแล้วเนี่ย ไม่แน่อ้าว ยังไม่มานี่วะ อ่าไม่เป็นไรเบ้งเฮกบัฟไป แล้วก็โจโฉอันติตาม ไม่ไงล่ะ โหอย่างโหดมากวนอิมพิงไม่ถึงเลี่ยหัว โอ้โดนผนึก โอโตว่าชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะสนุกสามก๊กนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ